สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวอะไรคะพี่โจ
ครับผมข่าวดราม่าครับพี่น้อง
แมน
มีคนไปปั่นให้แอนอรดีกับบอยศิริชัยเนี่ย เลิกกัน พยายามไปยุให้เพิ่นเลิกกันแหมพี่น้อง
อืม
แอนอรดีบอกว่ามื้อใดที่ว่าเห็นแอนกับบอยบ่ได้อยู่นำกัน คนก็สิมักส่งข้อความไปหา
ค่ะ
หาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล่าสุดก็มีคนส่งข้อความไปหาบอยศิริชัยบอกว่าให้คุณน่ะนะเลิกกับแอนอรดีซะ
อืม
คุณบ่ได้ฮักแอนจริง
โอ้
แล้วแอนเนี่ยก็มีเศรษฐีที่คอยที่จะ คอยแอนอยู่เศรษฐีเมืองขอนแก่นว่าสั่นพี่น้อง
เออ
แอนอรดีก็เทิงศูนย์ก็เทิงอยากหัวแหมพี่น้องว่าคุณเอาข้อมูลมาแต่ไส แล้วว่าเพิ่นบ่ฮักกันบ่ให้เกียรติกันนะคุณไปเอามาแต่ไสพี่น้อง
แมนค่ะ และก็เรื่องแนวนี้ก็ มันบ่จำเป็นเนาะคนเราฮักกันอยู่แล้วค่ะพี่น้องสิมาให้เขาแตกแยกกันจั่งซี้มันบ่คือดอกค่ะ
ครับผม แม่น ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นแฟนคลับของเขาสองคนนะของแอนกับบอยนะถ้าคุณบอกว่าคุณหวังดี
ค่ะ
คุณบ่ควรเฮ็ดแบบนี้ครับ
ใช่
เขาฮักกันดีอยู่แล้วเนาะทุกมื้อนี้เฮาเปิดอยู่ในโซเชียลหรือว่าเปิดอยู่ในไสเพิ่นฮักกันดีแฮงเพิ่นให้เกียรติกันมาก
ค่ะ
เฮาบ่ควรที่สิไปเว้าจั่งซี้ให้เพิ่นผิดใจกันแหม
แม่น
พอบอยศิริชัยเห็นข้อความแล้วก็เครียดตัวก็รู้สึกว่าบ่สบายใจแหมเป็นหยังเขาคือส่งมาแบบนี้จั่งซี้แหมน้องพลอย
อืม
เนี่ยเพิ่นส่งข้อความมาว่าจั่งใดอ่านให้เพิ่นฟังแหน่
เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง พี่ฝากไว้ให้คิดนะ คุณรู้ไหมเออน้องแอนเดี๋ยวนี้น่ะ เขาไม่มีความสุขหรอก เขามีแต่ทุกข์ อยากให้เข้าใจน้องบ้าง ว่ารักน้องอ่ะเออรักการกระทำ
กระทำของคุณไม่ได้รักน้องเลยสงสารน้องที่มาเจอคนไม่ดีพอ
เออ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 
เจ้าชู้อีกติดผู้หญิงอีก
เอา
ไปเอามาแต่ใส่ว่าเพิ่นเจ้าชู้ติดผู้หญิงเท่าที่เฮาเห็นเนาะบอยศิริชัยกับแอนอรดีอะแทบจะโตติดกันเลยส่วนใหญ่ก็มี่งานรับเชิญคู่กันตลอดแล้ววันไหนที่ไม่ได้ไปงานด้วยกันเพิ่นก็สิโทรหากันหรือบ่ซั้นก็ไปหากันตลอดครับแทบบ่ได้มีเวลาว่างที่สิว่าไปอยู่ส่วนโตไปอยู่คนเดียวเลยพี่น้อง
หูได้จั่งใด ใช เนาะ
ไปเอาข้อความมาแต่ใส่
โอ้ ย
แล้วก็บอกอีกว่า คุณลองคิดดูนะ คุณมีอะไรดีหรือเปล่าคุณทำให้เขามีความสุขหรือเปล่าถ้าคุณไม่รักเขาก็ปล่อยเขาไปหาคนที่ดีซะ คนที่รอแอนยังมีอีกเยอะแอนสวยเก่งขยันอดทนคนรอบข้างเขา
อืม
มีแต่คนดีๆแอนพูดเพราะ ไม่หลอกแฟนคลับ แต่คุณจริงใจกับเขาหรือเปล่าคุณชัดเจนไหมทำอะไรให้เกียรติแอนและครอบครัวแอนหรือเปล่าครอบครัวของแอนให้เกียรติเธอมากแต่ครอบครัวของเธอไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยรู้ไหมผู้ชายที่รอแอนมีอีกเยอะ
อ๋อ
คนที่เขาต้องการแอนพร้อมจะดูแลแอนมีอีกเยอะ แม้กระทั่งคนใกล้ตัว เขายังรอแอนเลย ตราบใดที่ยังไม่มีทะเบียนสมรส หรือมีลูกหรือแต่งงาน ทุกอย่างบอกได้คำเดียวว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด เพราะเปรียบเสมือนว่าแอนก็ยังโสด ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของจบ
อืม
แต่ที่สำคัญเศรษฐีเมืองขอนแก่นนั่งรอแอนอยู่ ถ้าเธอให้เกียรติเขามากกว่านี้จะดีมาก แค่เธอพูดว่ารักเขาบนเวทีใครก็พูดได้
อุ๊ย
ไปเอามาแต่ใส่เจ้าไปมุดอยู่อัน ในอันตู้เสื้อผ้าเพิ่นบ่จะคือฮู้ว่าเพิ่น
เออ ไปแต่งคำบอกมาแต่ไส
บ่ให้เกียรติกัน
โอ
คนเฮาน่ะเนาะอยู่ในสังคมแบบนี้น่ะ
้ ค่ะ
ไปพยายามให้เขาอัน ผิดกันแหมแทนที่สิยินดีนำเขาที่เขามีความรัก
แม่น คล้ายๆแบบ เรียกร้องความสนใจไหมแบบ
เนาะ
ยังไงล่ะอยากให้เขา
ถ้าแม่นเขาเลิกกันเจ้าสิเอาเองซั่นบ่คือจั่งใด
เออ เออบ่เขาน่ะสิเอาเจ้าบ่
นั่นตั่ว
พี่น้องเอ้ย
ข้อยว่าหลายเดะกรณีแบบนี้ที่ส่งไปหาจั่งซี้อยู่ที่ว่าเพิ่นจะอ่านหรือบ่อ่านแต่เพิ่นไปอ่านเจอข้อความนี้ที่ว่ามันยาวเขาส่งมายาวแหมยาวเป็นแบบหน้ากระดาษเลยเพิ่นก็เลยอ่านเบิ่งพออ่านแล้วบอยศิริชัยก็บ่สบายใจแหมเอามาให้แอนอรดีเบิ่ง
แม่นค่ะ ใช่ เออ ค่ะ แม่น
แอนก็ว่าเพิ่นหนักแน่นกันอยู่เพิ่นบ่ได้อิหยังดอก
ก็สิอาการจิตตกเนาะถ้าแบบอ่านแล้วเจอแบบนี้มา
สองคนเพิ่นรู้กัน แม่นครับ
แต่ก็นั่นแหละค่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก มื้อนี้ ก็มีข่าวดราม่าของนี่แหละค่ะ
แม่นเราเห็นแอนอรดีออกมาเว้าเนาะเราตกใจเกิดอิหยังขึ้นผู้ใดคือกล้าส่งข้อความไปแบบนี้พี่น้อง
แอนอรดี ค่ะ แม่นผู้กล้าก็กล้าเนาะกล้าอีหลีที่ส่งมาให้เขาแตกแยกกัน
นั่นตั่ว เจ้าต้องการอิหยัง ต้องการอะไร
ค่ะ ส่ำนี้แหละ
แม่นบ่พี่น้อง
อืม
เอาก็บ่ต้องไปแคร์เนาะแอนอรดีหรือว่าบอยศิริชัยแฟนคลับของ
ค่ะ
AB ที่คอยสนับสนุนพวกคุณ ยังมีอีกหลายเพราะฉะนั้นแล้วแค่คนกลุ่มหน่อยที่คิดแบบนี้ทุกคนแหละมันต้องมีคนรักแล้วก็คนเกลียดอยู่แล้วแหละคนคอยจะซ้ำเติมเฮาก็มีเนาะบางเรื่องเสียบางทีเราล้มคนคอยจะซ้ำเติมเราก็เยอะ
อืม ใช่มันเป็นธรรมดาค่ะ
ทุกคนก็เจอครับบ่ว่าแต่แอนกับบอยทุกคนก็เคยเจอเพราะฉะนั้นแล้วเฮาให้แค่แฟนคลับที่เพิ่นฮักเฮาดีกว่าเนาะแล้วก็รักกันให้มากๆเขาเอิ้นว่าอิหยังนะ
ยังไง
ฮักกันแล้วก็หนักแน่นกันไว้เอาจั่งซี้ซะ
ค่ะ แม่นอย่าไปแคร์คำเว้าคนหลายค่ะเอื้อย
แม่นครับ
แม่น ค่ะเราสองคนกะ ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะกะมีข่าวหยังเดี๋ยวกะสิมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
แม่นครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
อันนี้แหละครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสองคนก็ได้นำข่าวสารเกี่ยวกับหมอลำมาให้พี่น้อง เว้าให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
จั่งใดก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจสาวคำพลอยนะครับ
ค่ะ
เฮาก็สินำข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับหมอลำมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ
แม่นค่ะ
ซอยให้พี่น้องกดติดตามสาวคำพลอยไว้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้ามีคลิปอิหยังหรือว่าข่าวหยังเกี่ยวกับหมอลำ สาวคำพลอยสิฟ้าวนำข่าวมาเว้าสู่พี่น้องฟัง และที่สำคัญ นำมาก่อนหมู่เลยพี่น้อง เสนอข่าวก่อนหมู่เลย ข่าวรวดเร็วทันใจ แล้วก็เป็นข่าวจริงครับพี่น้องครับเอา
ค่ะ
มื้อนี้เฮาสองคนก็สิลาพี่น้องไปแค่นี้เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ